ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
ทำอะไรคะ
นะ
ทำอะไรคะ
อ้าวน้องก้องอ่ะเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
<laughs> พี่พศกำลังทำอะไรคะ
อ้าว แม่มาเปล่า แม่มาแล้วเปล่า
<laughs>
อ้าวไม่ทันละ
เอามาแล้วมาแล้ว
อืมเขาจะดูน้องก้อง
มาแล้ว เอามาแล้วเอาพี่พศพี่พศ
อืม อืมอ่ะอ่ะ
เอามาแล้วมาแล้วเอาพี่พศน้องก้องสิ
อ่ะเล่นให้เล่นให้
อ่ะน้องอ่ะน้องก้องอ่ะต้องต้องเห็นต้องเห็นตรงนี้ด้วยอ่าโอเค
อืมน้องก้อง อายนมนะ
<laughs> ช่วยช่วยช่วยไม่เห็นไม่เห็น
อายนมนะเออ อืม
อ่ะ
อ่ะ
มายังอ่ะเพลงอ่ะ
ไม่ได้เล่นแล้วล่ะไม่ได้เล่นแล้วล่ะเพราะเออเออ ปากน้องเขาหนามากเลยนะ
ต้องใส่หน้าด้วยนะ โธ่คุณพจน์อานนท์ก็ โธ่จะเรียนแบบน้องก้องหน่อย
ใช่
ดันไม่มีคนร่วมมือกับเรา
เขาไม่เล่นกับเราด้วยไง
ก้องเกิ้งเพลงเพลิงไม่มาเลยนะ
ไม่ไม่ห้องห้องห้องข้างบนเขาหลับอยู่ไงไม่รู้เรื่องเวลาเราคุยอะไรกันน่ะอืมปล่อยให้เราให้ถอดเสื้ออยู่นะ
หลับอยู่ เรา เราอุตส่าห์เตรียมเตรียมกันซะดีพอถึงมาเฟรมไม่ตัดซะนี่นะ
เอ อ ไม่เตรียมเลยอืมโอ้ย
แหม แทนที่จะ
นี่
เรียนแบบฮะ
แรงไหมน่ะพี่พศแต่งตัวเหมือนศาลพระภูมิเลยค่ะ
อะไร
อะไรว
เขียวส้มเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวส้มเออเออเออ
อ่ะกลับมาสปอนเซอร์ของเราดีกว่านะช่วงนี้นะคะขอบคุณ
อืม
Parsberry Aya Wonder White Open Rose ค่ะครีมปรับสีผิวกระจ่างใสลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำท้าพิสูจน์ใน
อืม
สอง สัปดาห์ ช่วงนี้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยหาซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องสำอางชั้นนำนะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า
อ่าเนสเล่คอฟฟี่เมตความสุขที่ยากจะห้ามใจนะครับอืม
ค่ะแน่นอนอย่า
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาพอะไรเรา
สำหรับคุณผู้ชม ภาพอะไร
ลืมไปนะลืมไปนะ
ลืมอะไร
เมื่อกี้อะไรตรงเนี้ยลืมลืมทำทำใหม่จูนใหม่ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอ
<laughs> น้องก้องน่ารักมากนะ
อ อืม
ก้องเวอร์ชั่นไหนเวอร์ชั่นพี่พจน์อานนท์หรือเปล่า
ไม่ได้เพราะ เอส เอ็ม เอสเราถามไง
แหมเสียดายเมื่อกี้ตอนเราซ้อมพี่พจน์ทำเหมือนมากเลย
ไม่ซ้อมแต่แบบคนคนเปิดข้างไม่ดีอ่ะคนข้างบนมันไม่เล่นด้วยไงมันมัวแต่คุยกันไงมันไม่ได้ฟังไง เออ
<laughs> ว่าเราเตรียมอะไรกันเนี่ยนะ
ไม่เออไม่ยอมฟังอ่ะแล้วมาถึงอะไรเอาน้องก้องขึ้นมาที่เขาจะเอาน้องพศเออ
เออ <laughs>
นะก็ เอส เอ็ม เอส ของเราไงถามว่าคิดยังไงกับน้องก้องนะ
ค่ะ
เออนะ
เอาล่ะสำหรับใครที่รอแก้ว
อืม
Happy Mug สี่ลายอยู่นะคะตอนนี้เขามีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคุณผู้ชมที่ส่งเรื่องราวมาแล้วอยากรู้ว่าเอ๊ะฉันได้หรือเปล่าเราได้หรือเปล่าเข้าไปดูนะคะ
อือฮึ อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอฟฟี่เมตไทยแลนด์ นะคะ
อืม
ซึ่งเขาประกาศไปตั้งแต่นี่วันนี้เลยป่ะ สิบห้า
อือหือ
วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช
วันนี้สิบห้า
่
มิถุนายน วันนี้จะมีการประกาศรายชื่อ ห้าสิบ ท่านที่ได้รับการคัดเลือก
ได้แก้วไป
ได้แก้วได้หนึ่งเซตได้ไปเลย สี่ลายนะ
ใช่ แล้ววันจันทร์วันจันทร์วันที่สิบแปดได้ดู
ถูกต้อง
ได้ดูมิวสิกวิดีโอของพี่ปุ๊อัญชลีนั้น
อันนี้แหละที่รอดูกัน
เออใช่เธอคือความสุขของฉัน
เชื่อแน่ว่าจะได้ชมกันทั่วประเทศแน่นอน
นะ ใช่
นะคะ แล้วก็ใครอยากรู้กำลังตื่นเต้นอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นเรื่องของเราหรือเปล่าที่ได้รับการคัดเลือกอย่าลืมติดตามให้ได้
อืม อย่าลืมใช่นะอ่านี่
นะคะสำหรับมิวสิก
เมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ฉันถอดเสื้อ